ชื่อคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะถือว่าเป็นหมอลำที่อยู่เบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะแต่การก่อตั้งคณะนี้ไม่ได้ยาวนานอย่างคณะอื่นนะคะเพิ่งก่อตั้งมาได้ไม่นานแต่สามารถที่จะเป็นที่ยอมรับเป็นที่นิยมของแฟนเพลงทั่วประเทศนะคะผลงานทั้งหมดถูกสร้างโดยผู้ชายคนนี้ค่ะคุณสงกรานต์นามวงษานะคะหากเอ่ยชื่อนี้อาจจะมีคนรู้จักน้อยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแต่เขาคือคนที่มีความมุ่งมั่นมีความสนใจนะคะร้องหมอลำไม่ได้เก่งนะคะหน้าตาไม่ได้ดีแต่มีเคล็ดลับพิเศษที่ทำให้กลายเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องให้ได้รับรางวัลศิลปินมรดกอีสานนะคะในปี 2556 แล้วก็มีเครื่องดนตรีประจำกายที่ทำให้เขามีความโดดเด่นนั่นก็คือเครื่องดนตรีที่เรียกว่ากับแก้บค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าทำไมถึงได้เอากับแก้บมาประกอบอยู่ในวงหมอลำจนได้รับการยอมรับและถือเป็นคนแรกนะคะที่มีการเอาเครื่องดนตรีชนิดนี้เข้ามาใช้ประกอบในคณะหมอลำค่ะคุณพ่อสงกรานต์นามวงษานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่านชีวิตพ่อฟังชีวิตพ่อแล้วโอ้ยสะออนหลาย
ผมได้ยินอาจารย์บอกเกินๆผมน้ำตาไหลครับเพราะว่า
อืม
ผม เป็นคนจนที่ ก่อสร้างด้วยกำปั้นครับ
อืม
ที่ เป็นคนจนจริงๆครับบ่มีไหมีหน้า แล้วก็เข็นก๋วยเตี๋ยวขายสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ3
ค่ะ
บาทพิเศษถ้วยละ5 บาทครับ
อืม
วันนี้ผมก็ หลังจาก นั้นผมก็ มา มีเงินอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
ค่ะ
เลยไป จ้างสร้างเพิ่นเฮ็ดป้ายให้ ประมาณ 1,200 ครับชื่อว่าสาวน้อยมิตรบ้านแพง
ค่ะฝ่ายคณะหมอลำเหรอคะ อืม
บัดนี้สมัยแต่ก่อนมิตรชัยบัญชาเพิ่นดังเนาะครับ
อ๋อ
ผมเป็นคนเป็นกำลังวัยรุ่นขึ้นมาชื่อว่ามิตรชัยปัญญา55ครับ
อืม อ
เลืยเป็นแอบแฝงของมิตรเพราะว่าแต่ก่อนก็มีหน้าตาก็เป็นหูว่าไข่จักหน่อย
ม ค่ะ
ครับแต่วัยรุ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็ดูดีอยู่ค่ะ
ครับ ก็สร้างชีวิตมาเท่าทุกมื้อนี้ครับ
อืมตอนนั้นที่เราเริ่มใส่ชื่อมิตร55แม่นบ่ค่ะ
มิตรชัยปัญญาครับ
มิตรชัยปัญญา55 เนี่ย
ครับตัวตลกครับเป็นตัวโจ๊กตัวตลก
อ๋อเป็นตัวตลกที่ไปอยู่ในคณะหมอลำ
ครับคณะวันตาครับ
อ๋อ
บ่ท่านเป็นวงเจ้าของ
ค่ะ ตอนนั้นคือเฮ็ดจั่งใดคือได้ไปอยู่คณะหมอลำมักเบิ่งหมอลำบ่ค่ะ
ปีนั้นผมเป็นคน มักม่วน มักเฮฮานะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไปอยู่นำคุณพ่อคอนตาพัฒนาลำเพิ่นผมก็เลยเพิ่นก็เลยไปจ้างครูฝึกมาให้
อืม
สมัยก่อนนี่ ครูฝึกจ้างมา หมู่ผมออกคนละร้อยจ้างครูฝึกมาฝึกให้ครับผมก็เลยอยาก
อ่า
เพราะว่าผมก็เลยได้ไม้กับแก้บนี่แหละครับไม่เอาแบบนี้เพราะว่าผมมัก
อืม
ม่วนมักเฮฮาไหมครับผมเป็นคนขี้มึนจักหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้เอามาแต่ไสเฮาคิดเองหรือว่า
ก็เลย มี
มีต้นแบบ
อาจารย์ครับมีต้นแบบอาจารย์สุปันมาจากอำเภอวาปีครับ
อืมมหาสารคาม
ครับวาปีมหาสารคาม
ค่ะ
ก็เพิ่นก็ได้มา ฝึกฝนให้ผมก็จังได้วิชาจากเพิ่นผมก็จังหลังจากนั้นก็เลยมาตั้งวงเจ้าของนี่แหละครับ
ค่ะ อื
เพิ่นคุณพ่อวันตาเพิ่นเสีย
ม ค่ะ
สมัยแต่ก่อนนี่ ราคาหมอลำมันบ่แพงนะครับ 3,000 2,500ก็ไปนะครับ
อืม ค่ะ กระจ้างได้
สมัยแต่ก่อนน้ำมันลิตรละ50ตังค์นะครับ
ค่ะ
เบนซินลิตรละ50ตังค์ค่าตัวผมประมาณพัน ค่าตัว15 บาท25 บาทครับสมัยแต่ก่อนครับ
อืมอืม ค่ะเพราะว่าจ้างทั้งคณะก็ประมาณ3,000เนาะ
3,000 3,500 ครับ
ก็เอาเงินมาแบ่งกัน
ครับ
ค่ะตอนนั้นเฮาอยู่คณะเนาะค่ะของคุณพ่อออนตา
ครับ
โดนปานใดค่ะถึงคิดที่จะตั้งคณะเจ้าของ
ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
อืม
10 กว่าปีเพิ่นบัดนี้หลังจากนั้นเพิ่นเลยเสีย
ค่ะ
คุณพ่อตาเพิ่นเลยเสียผมก็เลย มาตั้งเพิ่นผมไปขอมูลมรดกจากเพิ่นไปโอนมูลมรดกจากคุณพ่อตานี่
อืม ค่ะ
1,300ไหมครับ
อืมเอาคณะเรามา
ครับขอบอครับโอนกองเอาแต่กองไหมครับซื้อของเป็นว่ามูลจากคุณพ่อตา
ไปโอน อ๋อ ค่ะเครื่องดนตรี
มา ครับ เครื่องดนตรีแล้วครับเมื่อเป็นกอง
อืม อืม
ก็เลยมาตั้งวงเจ้าของ
ค่ะตอนปี2526ตั้งวงเจ้าของขึ้นมา
ครับ
ค่ะตอนนั้นมีเงินหลายปานใดเป็นเศรษฐีแล้วบ่คือคิดจะตั้งวงหมอลำ
บ่ครับมีแต่ก่อนมีแต่เซาเขาครับ
อืม
เซา กองเซาเบสเซากีตาร์เซาหมดซุแนวครับเพราะว่าผม
อืม
บ่มีหยังครับผมว่ามัก
ค่ะ มากอืม
ไปเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมาแต่ก่อนนี่เทิงเต้นเทิงรำเด้ครับ
ค่ะ อืม
รถคันเดียวไปได้
ค่ะ
รถคันเดียวไปได้ครับ
ไปจักคนค่ะรถคันเดียว
ประมาณ30 กว่าคนนี่ครับ
โอ้รถบัสคันเดียว
บ่แม่นครับรถบัสครับรถสองแถวหกล้อครับ
<laughs> ไปจั่งใด
ข้างบนนี่ข้างบนต้องจองแขนอูครับ
อืม
เทินกันแขนอูทั้งล่างนั่งครับ
อืม
ทั้งเทิงก็เป็น
หลังคา
หลังคามันก็ใส่ตู้ลำโพงข้างละสอง
อืม
ข้างละสองดอกครับตู้ข้างละสองตู้
ค่ะ อืม
ครับสมัยแต่ก่อนนี่มันคันราคาบ่ทันแพงครับ
อืมอืม
7,000 เริ่มแรก
ค่ะ ตอนเริ่มต้น2526เนี่ยพ่อตั้งชื่อวงว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้บ่
มิตรบ้านแพง
มิตรบ้านแพง
แต่ว่าบ่ทันได้พอสามงานแล้วมาเปลี่ยนครับมันสิมิดไปเลยเพิ่นก็เลยบอกว่าเพชรบัดนี้เลยว่าเปลี่ยนเป็นเพชรบ้านแพงซื้อบ้านเจ้าของครับ
อืม <chuckles> อืม
ซื้อบ้านแพงเลยครับ
อืม ค่ะบัดนี้ก็เลยกลายเป็นติดหูเลย
ครับ
ค่ะ มีมาพอเฮามาเฮ็ดเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยความพิเศษของเฮาคืออิหยังเป็นหยังคือคนคือสนใจหลาย
ทุกมื้อนี้เห็นบ่ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั่นก็มีลูกชายผม ลูกชายคือหนุ่มโจล่ะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ลุงโจก็มาเป็นบริหารแทนพ่อคือว่า
อืม
ดูแลทุกอย่าง ทุกอย่างคือ เป็นผู้ขับเคลื่อนก็ได้
อ
ครับเพราะแกืเดี๋ยวนี้โลกซุมื้อนี้มันโลก
ม
เขาเอิ้นโลกโซเชียลเร็วเนาะ
โลกโซเชียล ค่ะ
แกก็เป็นวัยรุ่นซะแล้วก็มาประสานหมู่ผม
อืม
ช่วงนั้น ก็มาปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาแต่ว่าสาวน้อยเพชรแพงก็ราคาก็ยับขึ้นยับขึ้นยับขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนนี่เฮารับงาน 3,000 4,000 ซุมื้อเนี่ยค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่าใดค่าโต
ช่วงนี้ สำหรับขาวงนะครับ
ค่ะ
ต่ำสุดตั้งไว้ในเขตขอนแก่นสารคามกะ ลังเทียกะ 250,000 ลังเทียกะ
อืม
200,000ค่าเทศกาลจริงๆอะสงกรานต์ปีใหม่ตรุษจีน
อืม ค่ะ
300,000 แล้วครับกว่าๆแล้วครับ
อ๋อค่ะในช่วงที่เราสามารถขึ้นค่าตัวได้เนาะเพราะว่าไผก็อยากได้เราไปแสดง
ครับ ให้ว่ายุคนี้ล่ะครับยุคนี้ล่ะเพราะว่ากำลัง
ค่ะอืม
สาวน้อยเพชรแพง ยุคนี้ล่ะครับ
อืม
กำลังเดี๋ยวนี้ตั้งเท่าสูมือนี่ยังซ้อมลูกน้องอยู่เลยครับ
อืม
ตัวนี้เขาลูกน้องก็เต้น ฝึกตั้งแต่มือเขาพรรษา
มาซ้อมอา
มาซ้อมกะประมาณเดี๋ยวนี้ประมาณลูกน้องประมาณ90กว่าคนแล้วครับเกือบ100แล้ว
อืมอืมอืม
เฉพาะหางเครื่องครับ
ค่ะการบริหารจัดการเฮาเนาะเฮาว่าเสน่ห์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือชุดงาม เต้นงามการแสดงหน้าเวทีนี่คือสุดยอดเอาคนอยู่เบิ่งเอาคนดูเบิ่งได้เอาอยู่ว่าซั่นเถาะอันนี้คือเสน่ห์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ค่ะ
ครับกะ ผมก็บ่ได้ว่าย่องเจ้าของเนาะกันแล้วหลังบ้านเพิ่นก็มักเนาะครับเพิ่นมักแล้วเพิ่นก็จ้างต่อนะครับ
ค่ะ อืม อืมอืม
เพราะว่าลูกชายผมก็บริหารไปนำกัน4คนนะครับลูกชายผม
อืม
ลูกชายไป4คนเลย
ค่ะซอยกันบริหารเลย
ดูแลผู้หนึ่งฝ่ายนั้นผู้นี้ฝ่ายนี้
อืมอืม
ครับ
ค่ะเขาก็คงได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้จากพ่อไป
ครับคือบอกตรงๆภาษาบ้านนอกเฮาคือว่าหมู่ผมนี่กับแม่สุภาพนี่
นะคะ ค่ะ
ถางหน้าให้เปลี่ยนแล้วนะครับ
อืม
บัดนี้มีแต่ลูกแต่เต้า ที่ได้ประสานต่อแล้วก็ถางหน้าแล้วก็เฮ็ดให้มันเปลี่ยนให้มัน
ค่ะ ปลูกนั่นปลูกนี่
ครับ
ให้มันเป็นดอกเป็นผล
ครับ
ค่ะ กับแกบที่พ่อเอามาให้เบิ่งเนี่ยค่ะมันไปอยู่ในตอนใดของหมอลำยังสงสัยอยู่
กันของเดียวว่าเวลาลำเพิ่นนี่กับเพียงใดหาวๆนี่
ค่ะ
ผมสิตีไทยนะครับนี่
อืม
เวลาผมมันได้ทุกลีลาไหมครับ
อ
ลีลา
ืม
เฮ็ดไปต้องใส่เพียงจังหวะไม่จังหวะนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อื
นี่สิได้ครับ
มอืมอืม
ครับ
อ่า
มีลีลานะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์หนึ่งที่เฮ็ดให้เราแปลกกว่าคณะอื่น
ครับแมนครับ
อืม ค่ะ เลาะเว้านำบ่เฮ็ดจั่งใดนำบ่
ผมจนว่า ผมลังเทียกันร้อง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ใครได้เล่นเพราะว่า โดนๆขันมีรักผู้รักผู้ใหญ่ไป ทางชาวบ้านก็สิอยากให้โชว์ให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
อา
เป็นว่าในอำเภอแล้วก็ท่านผู้ว่ารองผู้ว่าเพิ่นนี่ผมก็ยังอยากโชว์
อืม
ให้เบิ่ง
ค่ะ
ครับ
มันแปลกนำมันเป็นเสน่ห์ของเรานำเนาะเพราะว่าวงอื่นบ่มีเอามาใช้
ครับผม ครับ
ค่ะ พ่อใช้เริ่มต้นในการใช้กับแกบมาตั้งแต่อยู่วงพ่ออ่อนตาแม่นบ่คะ
พรตาครับ2513ครับ
โอ้ ฮอดมื้อนี้ก็โอ้40กว่าปีแล้ว
ครับแมน
ค่ะ
ตั้
40สิ50ปีแล้วกับกับแกบอันนี้
งแต่วงผม ตั้งแต่26ผมมาช่วงประมาณ50กว่าปีก็ยังแสดงอยู่ครับ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ลูกโตผมใหญ่แล้วผมก็เลยว่า ไปใจได้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเวลา งานใหญ่ๆผมยังโชว์
อาเพราะว่าเรากลายเป็นมรดกไปแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นกับแกบอันแรกที่ใช้บ่ค่ะหรือว่าเปลี่ยนมาหลายอันแล้ว
หลายอันอยู่ครับอันนี้คืออันหลักนะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าทั่วเกียนสมัยเก่านะครับ ต้องใส่ไม้ยุ่งนะครับนี่
อืม
คันบ่เป็นไม้ยุ่งมันสิบ่ดังมัน
อ๋อต้องเลือกใหม่นำ
ครับ
อืม <chuckles>
<laughs> แต่ว่าก็ได้รับโล่ของพระเทพ สมเด็จพระเทพกะ2532ครับ
อืม
ที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ศรีนครินทร์
ธรวิโรจน์
วิโรฒมหาสารคาม
อ๋ออันนั้น
แข่งกันอยู่ปีหนึ่งครับ
ค่ะ ตอนนั้นได้รับรางวัลก็คือเป็นหยังค่ะเครื่องดนตรีพื้นบ้านศิลปินพื้นบ้านบ่ค่ะ
ครับ ได้อันดับหนึ่งหมอลำวงผมได้รับโล่ได้หมดวงนะครับ
อืม
ผมก็ได้เป็น นักแสดงดีเด่นพร้อมครับ
อ๋อค่ะโอ๊ยน่าชื่นชมเพราะว่าของพ่อนี่คือกับแกล้มมันแปลกเนาะเลยให้กลายเป็นว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มันสร้างความโดดเด่นขึ้นมานอกจากรางวัลพระเทศแล้วพ่อได้รับรางวัลหยังอีกบ่ค่ะตามมา
ครับ ผมได้รับสมัยนั้น ของนายสุบินปินขยันก็ได้รับนะครับได้รับโล่
อืม ค่ะ
เกียรติยศจาก มาแข่งกันอยู่ ช่อง 11คือช่อง4ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
ก็ได้อันดับหนึ่งนี่ครับ
อืม
แล้วก็ได้รับถ้วยของท่านทักษิณ ได้ชิงกันเป็นปี2ปีเลยครับก็ได้ถ้วยของทักษิณครับ
อืม ค่ะตอนนั้นประกวดลำเพลินค่ะอืม
ครับ ได้หลายได้ที่ว่าอยู่ในบ้านผมนี่ ต้องมีโล่เกียรติยศเพราะว่าผมหนังสือผมก็เอามา
ค่ะ
นอนอยู่
อืม
เพราะว่าถ่ายไว้ทุกระยะนะครับ
ค่ะ ก็ถือเป็นเกียรติประวัติในชีวิตของคนเฮ็ดหมอวงหมอลำเนาะ
ครับคือตัวนี้ผม
ค่ะ
ได้เป็นหลักเป็นเจ้าเป็นนาย
อืม
ย้อนวงหมอลำ
อืมบอกว่าได้ดีย้อนหมอลำได้ดีย้อนไม้กับแกบเลย
ย้อนไม่ เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ย้อนหมอลำได้เป็นประธานสภาก็ย้อนหมอลำ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เท่าสมมือเนี่ยลูกชายผมเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนผม
ค่ะ
ผมเป็นประธานอบต.
อืม
ของตำบลแพงครับ
ค่ะแสดงว่าคนที่เขา มาเลือกเฮาก็คือมักที่เฮาบริหารจัดการวงนำชื่นชมความเป็นศิลปินของเฮานำ
ครับ
มั่นใจว่าเฮาจะสามารถพาเขาพัฒนาไปในทางที่ดีได้
ครับ
แม่นบ่ค่ะก็เพราะว่าเขารู้จักเฮาจากหมอลำ
ครับ ครับ
อืมพ่อเป็นคนบ้านแพงโดยกำเนิดเลยบ่
บ้านแพงครับเกิดอยู่บ้านแพงเลยครับ
อืม อืม
เกิดอยู่บ้านนี้แยกหมู่บ้านผมก็เป็นผู้ไปแยกหมู่บ้านเอง
อืม
เป็นมาแยกหมู่บ้านบ้านแพงมันมีหลายหมู่ครับ
ค่ะ
มี4-5หมู่ครับผมเลยแยกเป็นในหมู่บ้านเป็นบ้านแฝด
อา ค่ะ
ก็เลยไปแยกเลย
อืม
ขอเสนอเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เลยได้เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ย้อนหมอลำล่ะครับ
ค่ะ เออญ้อนหมอลำ
ครับ
ค่ะที่บอกว่าญ้อนหมอลำนี่อธิบายแหน่ ว่าจั่งใดคือจั่งได้เป็นญ้อนหมอลำ
คือ มันดีไหมครับได้เงินกันย้อนหมอลำไหม
อืม
ร่ำรวยกันย้อนหมอลำไหม
อืม
เพราะว่า บ่ร่ำรวยยังไงผมบ่มีหยังจักแนวไหมครับเดี๋ยวนี้ผมมี
ค่ะ
ที่มีฐานมีบ้านมีซองมีรถมีลาย้อนหมอลำไหมครับ
อืมอืมอืมเป็นอาชีพที่เรายึดถือมาตลอดเลย
ผมคือสิบ่เซาดอกครับ คันบ่หมดซื่อๆจากลมหายใจเดี๋ยวนี้ลูกเต้าผม
อา อืม
สี่คนใช้ได้หมดไว้วางใจแล้ว
ไว้วางใจได้หมดเลย
มี คุณอำนาจ ท่านมณชัยส่วนคุณอาคมแล้วก็นุ่มโจ ยมนินทร์ที่บริหาร
อืม ค่ะ
แทนพ่อแทนแม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
แม่ก็ไปนำแม่ไปยกค่าย
อืม อ
เป็นยกค่ายให้ลูก
ืมเป็นแม่ครูค่ะ
ครับรถคันหนึ่งต้องใส่ค่ายของแม่หมด
อืม
ค่ายยกเข้ายกค่ายให้ลูกเพราะว่าดูแลลูกโตไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมก็ถ้ารับการรับงานอยู่บ้าน
ค่ะอืมเป็นผู้จัดการไปเลยเป็นผู้จัดการวงไปเลย
ครับ
ค่อยรับงานวงให้
ครับแล้วก็คัน
ค่ะ
นั่นก็ให้ลูกดูแล เพราะว่า ลูกน้องก็ประมาณ200กว่าคนเนาะ
อืม
ก็ต้องดูแลมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปนำผมก็มันสบายใจแล้วนะครับเลยว่าอยาก
ค่ะ ปล่อยให้ลูกได้อา
ไปยุ่ง ครับไว้วางใจได้แล้ว
ค่ะ ตอนนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังมีเครื่องดนตรีกับแกบใส่ในวงบ่ค่ะ
เป็นบางงานอะไรว่าทางเจ้าภาพว่ามื้อนี้ผู้ว่าหรือว่างานผู้หลักผู้ใหญ่ไปผมก็จังขึ้นโชว์ครับ
บ่มีคนอื่นเล่นได้เหรอ
บ่ได้ครับมันเพราะว่ามันใส่เทคนิคลีลาเมียเนี่ยครับนี่
อืม
ผมสอนให้ผมเคยไป สอนโรงเรียนนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
ค่ะ
แล้วก็สารคามก็เคยไปครับ
บ่มีไผสามารถเล่นได้เหรอ
เล่นไล่ลีลาก็บ่คือผมแต่ว่าได้อยู่บ่คือผม
อ๋อ ค่ะเขาอยากเบิ่งต้นฉบับอืม
เพราะว่าเทคนิค ต้นฉบับของผมมันเทคนิคหลาย
อืมอืม
ท่าเด้าท่าฮอนท่ามันหลายท่ามันเมื่อยขนาดหนาวๆเหี่ยแตกเด้อครับ
เออใส่พลังงานหลายเนาะค่ะอืม
เหี่ยแตก ครับ
ค่ะตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนกับแกบแล้วก็เรียนจบไปแล้วเนี่ยมีหลายบ่ค่ะ
หลายครับอยู่แถวแถวร้อยเอ็ดครับ
อืมวิไลนาฏศิลป์
โรงเรียนนาฏศิลป์ก็เคยไปครับ
ค่ะ อืม มาเรียนไปเขาก็ไปพยายามฝึก
ครับฝึกเทคนิคครับ
เทคนิคคือเฮาเนาะ ค่ะอืม พ่อภูมิใจบ่ที่ว่าเครื่องดนตรีกับแกบเนาะที่เฮายังสามารถสืบสานมาฮอดปัจจุบันแล้วก็มีคนสนใจมาเรียนนำ
ภูมิใจครับแล้วก็บ่คิดว่าสิได้มานั่งอยู่ตรงนี้นำเด้ครับ
อืมค่ะ
ครับแล้วก็ดีใจทั้งเห็นว่าเริ่มต้นผมน้ำตาไหลผมภูมิใจว่าผมดีใจผมได้มานั่งตรงนี้แล้วก็ภูมิใจว่าที่ได้เป็นศิลปิน
ค่ะ
ถึงว่าบ่เป็นศิลปิน แห่งชาติก็ได้เป็นศิลปิน ชาวบ้านก็ภูมิใจครับเพราะว่าเจ้าของสร้างด้วยลำแข้งเจ้าของ
ค่ะ อืม อืม
ร่ำรวยก็ญ้อนหมอลำ
ค่ะ
พออยู่พอกินเป็นเจ้าเป็นนายก็ญ้อนหมอลำภูมิใจครับ
อืมค่ะแต่ในขณะที่เด็กน้อยรุ่นใหม่หลายคนนี่ดูถูกอาชีพหมอลำเด้ค่ะพ่อ
โอ้อย่าดูถูกนะครับ อย่าดูถูกนะครับ ผมนี่บ่ดูถูกลูกชายผม เดี๋ยวนี้กำลังเก่ง เดี๋ยวนี้ มีงานลูกชายผมไป เว้างงๆเนาะครับไป ประเทศญี่ปุ่นประมาณ15มื้อไปได้2 มื้อแล้ว
อืม อืม
ไปได้2 ไปร้องเพลงไปโชว์หมอลำครับ
ไปโชว์หมอลำเอาไปร้องเพลงอืม ค่ะ
ไป15มื้อครับ
อ๋อ
หนุ่มจู
ค่ะ
ผู้ ลูกชายหล่าแกเป็นคน
อืม
เป็นฮู้ว่า บ้านเฮาเอิ้นบ้านฮอกว่าไคแน่รูปหล่อนะ
ค่ะก็อยู่ในคณะเพชรบ้านแพงคือกัน
ครับเป็นพ่อผมให้เป็นผู้ดูแลให้เป็นผู้จัดการให้อ้ายน้องอยู่นำกันเลย
อืม ค่ะ
หนุ่มจูเป็นฮูป แจมฮูป มีเงินมีทองแล้วเนาะเลยว่า
อืม
ดูแลอ้ายชายหมดทุกคน
ค่ะ
ครับ
ให้ลูก
ดูแลค่ะดูแลหมดล่ะเป็นผู้จัดการใหญ่
อืม ค่ะ ค่ะกว่าเราจะประสบความสำเร็จมาถึงมื้อนี้ก็ต้องใช้ความพยายามเนาะพ่ออดทนพยายามหลายอยากให้พ่อบอกนะสำหรับคนที่เพิ่นอยากมีคณะหมอลำเป็นของเจ้าของเด็กน้อยซุมื้อนี้แฮ่งดังไวค่ะ
โอ้ย แม่น
โพสต์คลิปลง YouTube ก็ดังไวพอดังแล้วคิดว่าเจ้าของดัง
แม่น
ก็สิบ่สนใจหยังก็สิอยากตั้งวงอยากเฮ็ดอิหยังจั่งซี้พ่อเว้าให้เพิ่นฟังแหน่ว่ามันบ่ได้ง่าย
ตัวสิได้เป็นหมอลำนี่บ่ ยากอยู่เด้ครับตัวที่ตั้งวงมาฮอด20 30 ปีนี่
ค่ะ
คันบ่มานะอดทนนี่ไปบ่รอดเด้ครับ
อืม
ว่าเจ้าของดังเจ้าของเด่นนี่ โอ้เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดได้กินเหล้าเมายาว่ากูทำอะไรก็ได้บ่แม่นเด้ครับ
อืมอืม
ศิลปินนี่ผู้ลางคนเหลืองตัวเด้ครับ
ค่ะ
ว่าเจ้าของดังเจ้าของมีชื่อเสียง เนี่ยผมก็บ่เคยลบหลู่ว่าวงนั้นขี้ไล่วงนี้ขี้ไล่
อืม
ผมว่าผมเฮ็ดสู่เจ้าของเองนะครับ
ค่ะ
เฮ็ดแข่งเจ้าของบ่ได้แข่งผู้ใด
อืม
บ่ได้แข่งผู้ใด
ค่ะ
ครับสู้ด้วย ลำแข้งชีวิตเจ้าของ
อืม
ครับบ่มีก็หากู้หายืมสู่ชีวิตมานะครับ
อืม ค่ะ
กว่าสิออกงานได้นี่บ่น้อยล้านนี่ครับ
อืมเตรียมงานแต่ละเทศกาลแม่นบ่ค่ะแต่ละปี
ชุดนี้ ครับบ่หลุดแต่ที่ 3-4 ล้านนะครับออกได้ครับช่วงนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ต้องการแข่งขันก็สูงนำเนาะ
อันนี้ก็แม่นครับเฮ็ดแข่งเจ้าของล่ะครับ
อืม ค่ะ การเฮ็ดแข่งเจ้าของการพัฒนาเจ้าของอยู่แบบบ่หยุดแบบนี้เนาะจั่งให้เออ
บ่หยุดครับเปลี่ยนแปลงทุกระบบ
อืม
บ่ว่าระบบ ไฟแสงสี
ค่ะ
เครื่องเสียงเครื่องหยังเปลี่ยนต้องเปลี่ยนระบบ เปลี่ยนให้มันทันสมัยไหมครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าหัววัยรุ่นเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
ลูกชายผมมันหัวเร็ว
อืม
บ่คือพอมัน ผู้เฒ่าแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าให้ลูกดูแลว่าหม้องไหนบ่ดีพ่อปรับปรุงให้มันทันเกม
อา
เพิ่นผู้จ้าง ราคาเท่าใดเพิ่นบ่ว่าเด้ครับของเดียวว่าให้มันทันสมัย
อืม ค่ะ ค่ะ ว่าแต่มันถูกใจ
ครับ
ค่ะตอนนี้ปัญหาที่หมอลำหลายคณะเจอก็คือเรื่องของศิลปินในสังกัดมันขี้ดื้อไหมค่ะ ขี้ดื้อนำกินเหล้าเมายานำเว้าบ่ฟังความนำคิดว่าเจ้าของดังแล้วก็สิย้ายไปอยู่คณะอื่นเนี่ยของพ่อเจอบ่
มีเป็นส่วนน้อยครับแต่ว่าเรื่องกินเหล้ากินยานี่
อืม
บ่ว่าวงใดครับมีซุวงแต่ว่าหมู่ผมต้องมีกฎกติกานี่ครับ
อืม ค่ะ
วงผมมีกฎกติกา คันหมู่เจ้ามักหาเงิน หมู่เจ้ามักม่วน อย่ากินเหล้าเมายา
อืม
เพราะว่ามันอยู่นำกันบ่ได้โดน
อืม
คันเมาเหล้าเมายานี่ว่าสิ ลางเที่ยก็เว้าว่าเจ้าของบ่ผิดก็ว่าเจ้าของบ่ถูกนะครับ
อาๆมันเฮ็ดให้เสียสติ
ก็เลยว่าหมู่ผมเลยว่าขอเวลาแสดงอย่าพากันเมากันนั่นเขาก็นับถืออยู่ครับ
อืม ค่ะเขาก็เชื่อฟังเราอยู่เนาะ
ฟังอยู่ ฟังครับ
ค่ะ อยากให้พ่อฝากถึงศิลปินรุ่นใหม่ เทิงศิลปินนำเทิงผู้จัดการที่อยากจะมาบริหารวงนำกว่าจะเฮาจะเฮ็ดสามารถให้มันประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมีเทคนิคต้องอิหยังหลายอย่าง
ใช่ครับแมน
นะคะอยากให้พ่อฝากถึง คนที่จะเข้ามาในวงการใหม่ๆเนี่ยค่ะ
ขอฝาก น้องๆลูกๆล่ะครับ รุ่นใหม่
ค่ะ
ที่สิหรือว่าอยากเป็นหมอลำหรือว่าอยากเป็นหัวหน้าหมอลำ ขอให้มีความตั้งใจมานะ แล้วก็พยายามถือกฎกติกาแต่ละวงนี่กติกาบ่คือกันนี่ครับ
อืม
อาจารย์แต่ละวงเพิ่นเรื่องกินเหล้าเมายาเพิ่นบ่ถือก็มีแต่ละวงแต่ว่าวงผมถือ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวงผมถือ แต่ก็ขอฝากลูกๆเต้าๆที่จะ ศิลปินที่จะมาเป็นศิลปิน ขอให้ หนักแน่น ที่ไปอยู่หม่องใดก็ได้คันบ่หนักแน่น โดยมากมันอยู่บ่รอด
อืม
ค่ะขอให้ตั้งใจมานะ ผู้เป็นหัวหน้าก็ให้หนักแน่น บ่นว่าใจวอดแวดเด้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ต้องใจหนัก ขอฝากแค่นี้แหละครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณพ่อสงกรานต์นามวงษานะคะผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก่อตั้งมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จในถึงทุกวันนี้แล้วคุณพ่อบอกว่าได้ดีเพราะหมอลำประสบความสำเร็จในชีวิตได้เป็นที่รู้จักจนได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินมรดกอีสานได้ก็เพราะหมอลำเพราะฉะนั้นเราเป็นคนอีสานอย่ารังเกียจหมอลำนะคะเพราะว่าหมอลำนั้นมันคือชีวิตและจิตวิญญาณแล้วก็สามารถทำอะไรดีๆให้กับชีวิตได้มากมายนะคะวันนี้ขอบคุณคุณพ่อสงกรานต์นามวงษามากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ